สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกนะครับ กับโชว์รูมเฮียบงวน สว่างแดนดินนะครับ by เสี่ยวไลครับผม จะพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับด้านหน้าโชว์รูมนะครับ แล้วก็ภายในรถแต่ละรุ่นนะครับ ว่าจะมีรุ่นใดแน่เบิ่งบรรยากาศโชว์รูมใหม่นำนะครับ งามกว่าเก่าครับ มื้อนี้จะเป็นบรรยายภาคอีสานนะครับ หรือว่าภาษาท้องถิ่นบ้านเฮานะครับ ข้างหน้าก็จะมีรถจอดโชว์อยู่ครับ 4 คันนะครับ แต่ละรุ่นก็จะมี X Series แน่นะครับ X Series Speed นะครับ แล้วก็แคปยกสูง 4 ประตูยกสูงนะครับ รวมไปถึงแคปล้อกระทะนะครับ มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ หลายโปรโมชั่นนะครับ สนใจรุ่นใดทักเข้ามาได้เด้อครับเด้อ จองนำเซลไลก็ได้ครับผม สวัสดีครับ